สวัสดีค่ะคุณนุกนะคะ วันนี้นะคะคุณนุกจะมาสอนการหาครนนะคะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ โอเค อ่านโจทย์ก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้เราหาครนใช่ไหมคะ ของ สี่ กับ เจ็ด อ่ะ โดยใช้การอะไร ข้อหนึ่ง เขาบอกหา สี่ กับ เจ็ด เนาะ โดยใช้ การหาตัวคูณร่วม จำได้ไหม ตัวคูณร่วมหายังไง จำไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวคุณนุกทบทวนให้นะคะ ขั้นแรกนะ เราไปหาตัวคูณกันก่อน อ่ะ ตัวหาตัวคูณนะคะ ของ สี่ ก่อนนะคะว่า มีเลขอะไรบ้างนะ อ่ะ แล้วต่อไปเราก็ต้องไปหา ตัวคูณ ของ เจ็ด นะคะ ไปดูว่ามีเลขอะไรบ้าง จำได้ไหมการหาตัวคูณของแต่ละตัวทำยังไง ก็คือการท่องแม่สูตรคูณนั่นเอง ก็คือการเพิ่มไปทีละสี่ หรือเราจะท่องแม่สูตรคูณก็ได้ถูกไหมคะ อ่ะ คุณดุกพร้อมเริ่มเลยนะ อ่ะ ท่องสูตรคูณเลยนะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสิบสอง สี่ เก้า สามสิบหก สี่สิบ เป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ด เป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสอง เป็นสี่สิบแปด จริงๆมีได้ต่อถูกไหมคะ เพราะว่าเพิ่มทีละสี่ เดี๋ยวคุณนุกขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะ โอเคนะ ต่อไปแม่เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหก เจ็ด เก้า หกสิบสาม เจ็ดสิบ เป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เป็นเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสอง เป็นแปดสิบสี่ แบบนี้ใช่ไหมคะ เอาต่อไปแล้วนะ เมื่อกี้ได้ตัวคูณไปแล้วใช่ไหม ต่อไปไปหา ตัว คูณ ร่วม คุณนุกขอเขียน คำว่าร่วมเป็นสีนี้ อ่า ของ สี่ และเจ็ดนะคะ คือเลขอะไร บรรทัดนี้นะ คือตัวร่วมของสี่ บรรทัดนี้คือตัวร่วมของเจ็ด มันแยกกันอยู่ใช่ไหม แต่บรรทัดเนี้ย เอาใหม่นะแป๊บนึงนะ เมื่อกี้หาตัวคูณของสี่เฉยๆนะ ไม่ใช่ตัวคูณร่วมนะ ตัวคูณของสี่ บรรทัดนี้หาตัวคูณของเจ็ด ถูกไหมคะ แล้วบรรทัดต่อไปเนี่ย เขาบอกว่าให้หาตัวคูณร่วม ของสี่และเจ็ดเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องดูว่าเลขอันไหนที่มันเหมือนกันทั้งบรรทัดนี้ แล้วก็บรรทัดนี้ นะคะ ไปดูนะ ตรงนี้ มีสี่ แต่บรรทัดนี้มีสี่ไหม ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นสี่เนี่ยไม่ใช่ตัวคูณร่วมของสี่แล้วก็เจ็ด เนาะ อ่ะ ต่อไปเลื่อนดูแปด บรรทัดที่นี้มีแปดไหม ไม่มีถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยไม่ใช่ตัวคูณร่วมของแปด ไม่ใช่ตัวคูณร่วมของสี่และเจ็ด โอเคนะคะ อ่า ลองดูอีกสิ อ่า คุณนุกดูแล้วนะ อ่า ไปดูตัวนี้บ้าง จริงๆต้องเลื่อนดูทีละตัวนะ แต่คุณนุกดูไปละ ตรงนี้มียี่สิบแปด บรรทัดนี้มียี่สิบแปดไหม มีถูกไหม ก็คือตัวไหน นี่ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบแปด เนี่ย ตัวเป็นตัวคูณร่วมของสี่และเจ็ด เพราะว่ามันมีทั้งสองบรรทัดเลย โอเคเนาะ เรียนไปแล้วนะ อันนี้จำได้นะคะ อ่ะ ก็จะได้เป็นตัวคูณร่วมของสี่และเจ็ดเนี่ยคือ ยี่สิบแปด แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันมีเหมือนกัน อ่ะ ไปดูอีกสิ มีเหมือนกันอีกไหม ตรงนี้ สามสิบสอง ตรงนี้มี สามสิบสองไหม ไม่มี สามสิบหก ตรงนี้ก็ไม่มี สามสิบหก สี่สิบ ตรงนี้ก็ไม่มี สี่สิบ สี่สิบสี่ นี่ก็ไม่มี สี่สิบแปด ก็ไม่มีใช่ไหมคะ แต่คุณนุกก็อยากได้สักสองตัว โอเคไหม เพราะฉะนั้นคุณนุกต้องทำเพิ่มไปอีก เนาะ อ่ะ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ก็คือท่องแม่สูตรคูณแม่หลังจากนี้ไม่ได้แล้ว เราก็เพิ่มไปทีละสี่ก็ได้นะคะ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก อ่ะ ก็จะเป็น ห้าสิบหก อ่ะ ลองดูซิมีครบสองตัวหรือยัง มีอีกตัวหนึ่งมะ นี่นี่เด็กๆเห็นไหม นี่มีตัวนี้เหมือนกันคือ ห้าสิบหก เห็นไหม โอเคนะ เพราะฉะนั้น ห้าสิบหก ก็คือเป็นตัวคูณร่วมของ สี่ และ เจ็ด เหมือนกันนะคะ คุณนุกก็เอามาเขียน แบบนี้ จริงๆมีอีกไหมคะ จริงๆก็มีอีกนะ แต่คุณนุกขอเขียนแค่นี้พอนะคะ อ่ะ มีอีก เราก็ต้องเขียนเป็นจุดๆๆแบบนี้ แต่เราเอาแค่นี้พอนะคะ อ่ะ แล้วก็ใส่คอมมาให้เขาด้วย แบบนี้นะคะ จะได้แยกถูกเนาะ บางทีเราเขียนตัวเลขติดกันนะคะ อ่ะ แบบนี้ ชึบ ชึบ อ่า ได้เนาะ จำได้กันนะคะ โอเค ต่อไป แต่ข้อนี้เขาให้หาครน ครนเนี่ยย่อมาจากการอะไรนะ คูณ ร่วม น้อยถูกไหมคะ ใช่ไหม ตอนนี้เรามีแล้วนะ เรามีอะไร เรามีตัวคูณร่วมละ อันนี้ตัวคูณร่วมเรามีละ แต่เหลือคำว่าอะไร คำว่าน้อย โอเคนะ โอเคนะ เดี๋ยวคุณนุกขอเขียนกันนะ อ่ะ คุณนุกขอเขียนตัวเต็มนะคะ คูณ ร่วมน้อย อ่ะ ลืมคำว่าตัว คือ คือเลขอะไรล่ะ สังเกตนะ ตัวคูณร่วมเรามีละ คือมีเลขอะไรบ้าง ยี่สิบแปด และ ยี่สิบห้า แต่เผอิญตรงนี้มันมีคำว่าน้อยมาอีกคำหนึ่ง แสดงว่าต้องเป็นตัวเลขที่น้อยที่สุด และต้องเป็นตัวคูณร่วมด้วย ก็คือเลขอะไร ยี่สิบแปด แค่นี้เอง โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นตัวที่น้อยที่สุดที่เป็นตัวคูณร่วมก็คือ ยี่สิบแปด จบแล้ว แค่นี้ โอเคไหมคะ อีกรอบหนึ่งนะ อีกรอบหนึ่งนะ ตัวคูณร่วมมี ยี่สิบแปด แล้ว ห้าสิบหก ถ้าตัวคูณร่วมน้อยคืออะไร ก็คือตัวที่น้อยที่สุดก็คือ ยี่สิบแปด ตัวนี้เอามาเขียน โอเค เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเขียนตอบเลยนะคะว่า ตัว คูณ ร่วม น้อย ของ สี่ และ เจ็ด นะคะ ก็คือ ยี่สิบแปด นั่นเองนะคะ อันนี้คุณนุกอาจจะเขียน เขียนเพิ่มไปด้วยก็ได้นะ อ่ะ ถ้าเด็กๆอยากเขียนเพิ่ม เขียนดีกว่าเนาะ จะได้เหมือนที่โรงเรียนนะคะ ตัวคูณร่วมน้อยของ สี่ และ เจ็ด นะคะ ก็คือ ยี่สิบแปด แบบนี้ ได้เนาะ เข้าใจนะคะ โอเค ต่อไปมาดูข้อสองเลยนะ เดี๋ยวคุณนุกขออนุญาต copy ก้อนตัวก้อนนี้มาจะได้เร็วๆนะคะ ชึบ อ่า อ่า เดี๋ยวคุณนุกลบก่อนนะ อ่า เด็กๆลองทำเลยนะ ทำเหมือนเมื่อกี้เลย ทำได้นะคะ โอเค เสร็จแล้ว อ่า ขั้นแรกเลย ทำยังไงก่อนนะ หาตัวคูณใช่ไหม อ่า หาตัวคูณของอะไร ของเก้าเนาะ อ่า หนูก็เขียนไปก่อน ตัวคูณของเก้าได้แก่เลขอะไรบ้าง ก็ท่องแม่เก้า เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสี่สามสิบหก เก้าห้าสี่สิบห้า เก้าหกห้าสิบสี่ เก้าเจ็ดหกสิบสาม เก้าแปดเจ็ดสิบสอง เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด เก้าสิบเป็นเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้า เก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด ขอหยุดแค่นี้ก่อนนะ อ่ะ ต่อไปหาตัวคูณของสิบห้าบ้าง อ่า โอ้โห ท่องไปสิบห้าไม่ได้ก็นับเพิ่มไปทีละสิบห้า อ่ะ สิบห้า สามสิบ ถูกไหม สิบห้าบวกสิบห้าเป็นสามสิบ สามสิบบวกสิบห้าเป็นสี่สิบห้า เป็นอะไรอีกคะ เป็นหกสิบห้า ถูกไหม อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเช็คก่อนนะ เราจะได้ไม่ต้องทำเกินทำเยอะไง ไปดูก่อนว่ามันมีที่เหมือนเหมือนกันหรือยังสองบรรทัด อ่ะ ลองไปดูสิ เก้า บรรทัดนี้มี บรรทัดนี้ไม่มี สิบแปด ไม่ได้ ยี่สิบเจ็ด ไม่ได้ สามหก ไม่ได้ สี่ห้า ได้เห็นไหม อ่ะ เราได้หนึ่งตัวแล้วนะ หนึ่งตัวแบบนี้ ชึบ แบบนี้ ขออีกหนึ่งตัวได้ไหมขออีกหนึ่งตัว อ่า อ่าบวกไปอีกสิบห้า แปดสิบเนาะ เอ้ยแป๊บหนึ่งนะคะคุณนุกเขียนผิดหรือเปล่าตรงนี้ ชึบชึบตรงนี้ หกสิบถูกไหมคะตรงนี้ หกสิบ อ่าหกสิบ เจ็ดสิบห้า เก้าสิบถูกไหมคะดูซิมีเหมือนยังอ่ามีเหมือนแล้วเห็นไหมเด็กๆมีเหมือนแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ เห็นไหมเก้าสิบเหมือนแล้ว ชึบตรงนี้ อ่าเพราะฉะนั้นเราได้แล้วนะที่ปิดตัวคูณร่วมมีสองตัวนะคะก็คือสี่สิบห้าแล้วก็เก้าสิบเอามาเขียนเลยนะ ตัวคูณคูณร่วมของ เก้า แล้วก็ สิบห้านะคะก็คือสี่สิบห้าแล้วก็เก้าสิบนะคะ อ่ะถ้าตัวคูณร่วมน้อยล่ะมีคำว่าน้อย คืออะไรก็คือตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดก็คือเลขสี่สิบห้า จบแล้ว แค่นี้ โอเคเนาะจริงๆอ่ะหนูไม่ต้องหาสองตัวก็ได้ หนูหาตัวเดียวก็ได้แล้วเราก็ตอบได้เลยแต่คุณนุ๊กอยากให้หนูเห็นเนาะว่าตัวคูณร่วมน้อยคืออะไรคุณนุ๊กก็เลยยกมาสองตัวน่าจะเข้าใจแล้วนะคะ อ่ะก็ตอบเลยนะตัวคูณร่วมน้อยของเก้าและ สิบห้านะคะ ก็คือสี่สิบห้าแบบนี้ โอเค เข้าใจนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สามเลยนะคะอันนี้เมื่อกี้มีสองตัวเนาะอันนี้มีสองตัวอันนี้มีสามตัวละ โอเคอ่ะคุณนุกก๊อปปี้มาแล้วนะทีนี้มีสามตัวเนาะเดี๋ยวคุณนุกเลื่อนตรงนี้ไปไว้ข้างล่าง ชึบอ่ะ เริ่มเลยนะ หาตัวคูณของห้า หาตัวคูณของสิบ แล้วก็หา ตัวคูณ ของเท่าไหร่เอ่ย สิบสองนะคะว่า มีเลขอะไรบ้างเนาะ อ่ะเพราะมีสามตัวอ่ะก็ท่องแม่ห้าไปเลยค่ะ ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบ ห้าเจ็ดสามสิบห้า ห้าแปดสี่สิบ ห้าเก้าสี่สิบห้า ห้าสิบเป็นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้า ห้าสิบสองเป็นหกสิบ แบบนี้เนาะ โอเคนะคะอ่ะต่อไปตัวคูณของสิบ อ่ะสิบ หนึ่ง สิบ สิบสอง ยี่สิบ สิบสาม สามสิบ สิบสี่ สี่สิบ สิบห้า ห้าสิบ สิบหก หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะอ่ะต่อไปสิบสองบ้าง ทีนี้เด็กๆดูนะอ่ะเดี๋ยวคุณนุ๊กจะท่องสิบสองนะ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า หกสิบ ถูกไหม อ่ะเด็กๆดูนะว่ามีอะไรที่มันเหมือนกัน คุณนุ๊กก็จะดูเวลาคุณนุ๊กท่องคุณนุ๊กจะดูไปเรื่อยนะท่องแบบนี้จะดูไปเรื่อยว่า บรรทัดไหนที่มันมีเหมือนกันสามบรรทัด แล้วคุณนุ๊กจะได้หยุดพอเลยโอเคไหมคะเมื่อกี้คุณนุ๊กแอบเห็นแล้วมีตัวนี้ที่เหมือนกัน คือหกสิบ คุณนุ๊กก็จะไม่เขียนต่อไปตรงนี้ละเพราะเราได้คำตอบแล้วเอาแค่ตัวเดียวพอที่เป็นตัวที่น้อยที่สุดจำได้ไหม เมื่อกี้ที่เราทำสองตัวใช่ไหมแต่ว่าเราก็เอาตัวที่น้อยที่สุดเหมือนเดิมอ่ะเพราะฉะนั้นเขียนตัวเดียวแค่พอโอเคไหมคะ อ่ะ ก็เขียนเลยนะตัวคูณร่วมของ สิบสอง อ่ะห้าก่อนเนาะห้า สิบ และ สิบสองนะคะ ก็คือ หกสิบถูกไหมคะ อ่ะเพราะฉะนั้นนะตัวคูณร่วมน้อยของห้า สิบแล้วก็สิบสอง อ่ะห้า สิบแล้วก็สิบสองนะคะก็คือหกสิบเหมือนกัน ถ้าใครอยากเขียนต่อดูก็เขียนต่อไปก็ได้นะ ถ้าอยากได้สองตัวนะคะแต่คุณนุกขอทำไปแค่นี้นะพอยกตัวอย่างให้ดูสองข้อไปแล้ว โอเคเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะตัวคูณของ ห้านะคะ ห้า สิบ และ สิบสองนะคะก็คือ หกสิบนั่นเอง โอเคเนาะ โอเคค่ะอ่ะไปทำข้อต่อไปกันเลยนะ